สวัสดีครับ สวัสดี FC YouTube บอยประจักษ์ และ FC Facebook บอยประจักษ์นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีฤกษ์ดีนะครับ ก็อีกไม่กี่วันก็จะเป็นประเพณีสงกรานต์นะครับผม ประเพณีสงกรานต์นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณ แม่อรดีนะครับ และเสี่ยต้นนะครับ ที่อยู่กรุงเทพนะครับ อยู่ตั้งไกลเลยนะครับที่ไว้วางใจมารับรถ ดูดสิ่งปฏิกูลกับผมบอยประจักษ์นะครับ ซึ่งเป็นรถ4ล้อนะครับ NLR 130 นะครับ เป็นล้อแม็กนะครับสวยเลยนะครับ ถังขนาด 4,000 ลิตรนะครับผม แล้วก็เป็นระบบดูดและพ่นนะครับ ซึ่งเป็นระบบใหม่เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่เขามากที่ไว้วางใจมาใช้บริการผมบอยประจักษ์นะครับ สายงาน ที่พี่เขาวิ่งอยู่นะครับอยู่ที่กรุงเทพนะครับก็อยู่ที่ พระราม2นะครับแล้วก็เขตบางขุนเทียนนะครับ ลูกค้าอยู่แถวพระราม2นะครับแล้วก็เขตบางขุนเทียนก็ รอใช้บริการรถใหม่ได้เลยนะครับผม นี่ก็เป็นรถสวยๆนะครับ นี่เป็นรถสวยๆครับครับโชคดีครับปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยครับ ครับผม อันนี้ก็มาจากกรุงเทพเลยนะครับผม นี่ครับเป็น NLR นะครับสวยๆนะครับ ถ้า FC หรือลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะได้ รถสวยๆแบบนี้นะครับ ก็ทักหาผมบอยประจักษ์ได้นะครับ ช่วงนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับนะออกรถกับผมบอยประจักษ์นะครับรถดูดสิ่งปฏิกูลนะครับได้ทั้งประกันชั้นหนึ่ง ได้ทั้งเอกสารประกอบการได้ทั้งป้ายเหลืองพร้อมเรียบร้อยนะครับ ท่านอยากได้จุดเทกี่ทางระบบดูดอย่างเดียวหรือว่าทั้งดูดทั้งพ่นนะครับก็ โทรหาผมได้โทรปรึกษากันได้นะครับ ช่วงนี้ก็ ดอกเบี้ยก็ พิเศษนะครับผม ดอกเบี้ยก็พิเศษนะครับอย่าลืมนะครับ อยากได้รถดูดสิ่งปฏิกูลสวยๆ ก็ทักมาโทรมาหาผมนะครับในช่องทางติดต่อผมนะครับเบอร์โทร 082-048-6019 นะครับ 082-048-6019 นะครับในช่องทางของ YouTube ก็ช่องบอยประจักษ์นะครับในช่องทาง Facebook ก็บอยประจักษ์เช่นกันนะครับ เข้าไปช่องYouTube บอยประจักษ์แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ ครับผม